สวัสดียามเย็นนะคะ น้องหญิงอยู่บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะคะ หรือบิ๊กซีพลัสนะคะ อ้อมใหญ่ค่ะเฮาสิไปหาหมอฟันนะคะ ไปทำนัดทำฟันไว้ที่อ้อมใหญ่นะคะ เราก็เลยมานั่งเลาะช้อปปิ้งค่ะ ก่อนจะฮอด6 โมงแลงนะคะ เลิกงานปุ๊บน้องหญิงก็เลยมาค่ะเวลานะคะ หลังจากนั้นใกล้สิฮอด6 โมงดิฉันก็ขับรถตรงไปนะคะ อันนี้ออกจากบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะคะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ รอสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ออกมาสักพักหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างรถนะคะ เมื่อสักครู่นี้ นี่ออกจากบิ๊กซีอ้อมใหญ่แล้วค่ะเฮาก็สิขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะสิเตรียมยูเทิร์นแต่ว่าทรงคือสิยูเทิร์นบ่ได้นะคะ ก็น่าจะได้ไปยูเทิร์นอีกหม้องหนึ่งใกล้ๆนะคะ เพราะว่าหยังคลินิกหมอเพิ่นเยื้องกับบิ๊กซีอ้อมใหญ่นี่ล่ะค่ะ เพิ่นนัด 16 นาฬิกา 18 นาฬิกาแต่เราไปก่อนเวลานะคะแต่หมอเพิ่นมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าหันเฮามาก่อนเพิ่นก็สิได้แทรกคิวก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ข้างบนก็จะเป็นตลาดนงตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดตรงข้างหน้าบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆเลี้ยวตรงนี้หาจังหวัดจากโคลนให้ได้ก่อนนะคะ ตอนแรกว่าสิยูเทิร์นหม่องนี้เลยค่ะ แต่อยู่บ่ได้นะคะเพราะรถหลายค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องไปยูเทิร์นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ขยับไปอีกหม่องหนึ่งเพื่อที่จะให้เจ้าของไปได้นะคะ นี่คลินิกหมอเพิ่นอยู่หม้องสะพานลอยนี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ้อมใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นสมภพพลาซ่าค่ะฝั่งซ้ายมือ ตลาดนงตลาดนัดเขามีซุมื้อค่ะ ช่วงนี้ตลาดคึกคักนะคะ เพราะว่ารับคนละครึ่งเยอะแยะมากมายเลยน้องหญิงก็บ่ทันได้จ่ายนะคะ เพราะว่าวังเวนไปซื้อของที่เดอะสเฟียร์นะคะ ซื้อของกินค่ะหมด25 บาท ต้องไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะว่าสิยูเทิร์นมื้อนี้ยูเทิร์นบ่ได้ค่ะ รถหลายค่ะบ่ให้ยูเทิร์นก็ขับรถตรงไปนู่นเดี๋ยวไปยูเทิร์นหม้องวัดเทียงดาดพู้นล่ะค่ะ แยกวัดเทียงดาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ้อมใหญ่ อ้อมใหญ่ตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะขับรถไปเรื่อยๆค่ะ ชมวิวระหว่างทางนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเลิกงานนะคะ คนก็สิหลายเติบค่ะ เดี๋ยวสักพักดิฉันก็ทำหน้าที่ยูเทิร์นนะคะ ไปหาหมอฟันค่ะ นี่นะคะ เราจะมาหาหมอเดือนละครั้งนะคะสิไปหาไป ทำเรื่องจัดฟันไว้ไปหาหมอฟันเดือนละครั้งมื้อนี้ก็สิเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนสี เขาเรียกว่า ได้หรือเปล่าหรือว่าลวดเปลี่ยนลวดลวด เปลี่ยนลวดเพื่อจะดึงฟันให้เรียงแต่ถ่ายรูปไว้แล้วนะคะเดือนเดียวเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ครั้งแรกโอ้โฮ ไม่สวยเลยอันนี้เดือนที่2รู้สึกว่าเริ่มเรียงแล้ว ตรงจุกที่เขาเรียกว่าดัดฟันอะตรงที่เป็นเหล็กดัดฟันเริ่มเรียงแล้วค่ะแสดงว่าก็ ถือว่าใช้ได้แต่ว่าฟันล่างบ่ค่อยโอเคปานใด เดี๋ยวรอก็เดือนหน้าน่าจะเรียงดีขึ้นกว่าเดิมนะคะดิฉันก็เลยถ่ายบรรยากาศให้มึงค่ะ ระหว่างเส้นทางนะคะ หมอมาเฮ็ดแป๊บเดียวค่ะเพราะว่ามันสิยากแรกๆมื้อนี้พอได้คงที่แล้วเพิ่นก็มานั่งเพิ่นก็สิเปลี่ยนลวดให้แป๊บเดียวก็แล้วค่ะ นี่นะคะรถก็ติดมื้อนี้ยูเทิร์นบ่ได้เห็นบ่พอยูเทิร์นไม่ได้เราก็ตรงไปอีกค่ะก็จะไปยูเทิร์นหน้าอาจจะไกลเติบนะคะ ไกลเติบเทื่อสิฮอดค่ะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเจอตรงโค้งตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดธัญญาค่ะตรงโค้งตรงนี้ นี่ค่ะตลาดธัญญาค่ะ เราเคยมาบ่อยอยู่ นี่เขาเข้าตลาดธัญญาเยอะมากซื้อของเพราะว่าตลาดนี้เพิ่นรับคนละครึ่งหลายค่ะ รับคนละครึ่งเยอะมาก หันตรงไปก็สิไปกาญจนบุรีราชบุรีนะคะหรือไปถนนเพชรเกษมไปทะลุใต้ได้เลยค่ะ ตรงไปก็จะเป็นอำเภอสามพรานแล้วก็ นครชัยศรีนะคะถนนบรมก็ จดตรงที่ท่านานะคะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะรถก็ชะลอ รถสองแถวแถวนี้เป็นสีฟ้านะคะ รถสองแถวแถวนี้เป็นสีฟ้านะคะ นี่เขาตีวงให้ตำรวจตีวงให้แคบนะคะ เพื่อที่จะให้รถฝั่งผลยูเทิร์นได้ค่ะ น้องหญิงถ่ายบรรยากาศให้มึงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นเขตอ้อมใหญ่นะคะ อ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ตรงไปสักนิดก็จะเป็นวัดไร่ขิงละค่ะ ซอยเข้าวัดไร่ขิง แต่เราจะยูเทิร์นตรงวัดเทียนดัดนะคะ นี่ค่ะยูเทิร์นมองนี้แล้วก็ยูเทิร์นกลับ แล้วก็ไปหม่องสะพานลอยตรง Big C Super Center นะคะเราก็จะไปหาหมอ ก็จะฮอดเวลาหมอนัดนะคะบ่โดนค่ะ แป๊บเดียวเพิ่นก็เอิ้นเพราะว่าเราบ่ได้เคสใหญ่เพราะว่าเราทำประมาณ2ปีนะคะนี่ค่ะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะสะพานก็ยูเทิร์นค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้พอดีเลย เราก็จะยูเทิร์นไฟแดงตรงนี้ก็จะนานหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ายูเทิร์นไฟแดงวัดเทียนดัด เอ้ย วัดเทียนดัดหรือหมอศรี น่าจะเป็นหมอศรีนะ บอกผิดค่ะ หมอศรีค่ะบ่แม่นวัดเทียนดัด วัดเทียนดัดต้องไปอีกค่ะ ตาย ดิฉันก็ลงหน้าลงหลังนะคะ วัดเทียน เอ้ย หมอศรีนะคะ แยกหมอศรีตรงนี้ เออ จริงๆ จริงด้วยนะคะ แยกหมอสีค่ะ เลยถ่ายบรรยากาศมาให้มึงนะคะ ไฟแดงก็จะติดนานหน่อยค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ ระหว่างทางดิฉันออกจากบิ๊กซีแล้วไปฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีค่ะ ถือว่าใช้ระยะเวลาเดินทางโดนเติบค่ะ ประมาณ 15 นาทีได้ เพราะรถเยอะ นี่นะคะ ไฟเขียวแล้วดิฉันก็ยูเทิร์นกลับนี่ซอยหมอสีค่ะ ซอยใหญ่ค่ะ นี่ยูเทิร์นกลับนะคะ นี่สะพานลงสะพานลอย สักพักหนึ่งก็ขับรถไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องหาที่จอดให้ได้นะคะ เราก็จะหาที่จอดสำหรับเรา นี่นะคะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ขับรถตามหลังคันนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็แซงนิดหน่อย นี่ฝั่งทางนี้บ่รถน้อยเพราะว่าฝั่งเข้าเมืองรถจะน้อย ส่วนใหญ่มันเป็นวันหยุดคนก็จะออกทางนอกเมืองเยอะนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็หาหม่องจงหม่องจอดนะคะก็จะฮอดบิ๊กซีแล้ว เราก็หาที่จงที่จอดให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะสะพานลอย ยังไม่ถึงนะคะ สะพานลอยนี่ถ้าเราตลาดธัญญาค่ะ ตลาดธัญญานะคะ นี่เราก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ นี่เห็นไปยังไงคือ Big C Super Center หรือ Big C Plus นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พยายามหาที่จอดเพื่อจะไปร้านหมอฟันที่เรานัดไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ชะลอไปเรื่อยๆค่ะ ชะลอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว เราก็ต้องหาที่จอดเห็นไปบิ๊กซีแล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะจอดหาหมอฟันที่เรานัดไว้อาจสิมาเซ็นนี่ดูค่ะ เพราะว่าหยังเฮ็ดแขว2ปีค่ะ อาจจะมาเซ็นนี่ดูนะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้จะเป็นคิวรถที่มักรถจอดหลายนะคะหม้องนี้ ช่วงนี้ช่วงเลิกงานพอดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเลิกงานคนก็ชนเชียนชนเสียดหลายค่ะ แต่ส่วนเราก็มีหม้องจอดอยู่นะคะ เพราะว่าหม้องถ้าเยอะไปอีกเลยลานหมอก็ยังมีหม้องจอดสำหรับเราอยู่นะคะ นี่ค่ะลานหมอเพิ่นอยู่หม้องนี้นี่ เนี่ย หลังจากนั้นเราก็ออกซ้ายไปจ้ะ แล้วก็หาที่จอดนี่ตรงคำว่าทำฟันนี่นะคะ นี่ค่ะ หาหม่องจอดให้ได้นะคะ และแล้วเราก็ได้ที่จอดเรียบร้อย พอได้ที่จอดแล้วนะคะ แล้วก็หาหม่องจอดค่ะ นี่เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนะคะ เราได้ที่จอดแล้วเราก็จะไปนั่งรอหมอนะคะ นี่หาหม่องจอดให้ตรงรอค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือถนนเพชรเกษมนะคะ อ้อมใหญ่ค่ะ เราจะมาที่นี่ทุกเดือนนะคะ นี่ค่ะ อ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ